สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แม่หมอสาวใช้ชีวิตดุจราชินี มีสามี7คนเคียงข้าง เพราะท่านเทพเป็นผู้ต้องการ เผยอนาคตอาจมีเพิ่ม และสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะขอพาทุกคนมาติดตามชีวิตแม่หมอสาวชาวยูกันดารายหนึ่งนะครับ ที่เธอมีสามีทั้งหมด7คน และอาศัยอยู่รวมกันโดยไร้ปัญหา โดยที่เธอเองก็บอกว่าอนาคตจะมีสามีเพิ่มอีก หากเทพเจ้าต้องการ สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานนะครับว่า มีแม่หมอสาวชาวยูกันดารายหนึ่งที่ชาวเน็ตกำลังพูดถึงอย่างหนัก เพราะเธอมีพลังพิเศษเหนือมนุษย์ เพราะสามารถคืนชีพคนตายและรักษาคนเป็นได้ และยังไว้ผมยาวตลอดชีวิต โดยที่ไม่เคยตัดผมเลย นอกจากนี้นะครับ เธอยังมีสามีถึง7คน โดยเธอได้เล่าถึงที่มาถึงการมีสามีเยอะ เนื่องจากต้องการให้สามีได้รับใช้เทพเจ้าที่เธอเคารพ เธอต้องมีลูกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่จะมีลูกเพียงคนเดียวต่อสามี1คนเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องแต่งงานกับสามีหลายคน ซึ่งสามีแต่ละคนต่างได้รับเลือกจากเทพเจ้าทั้งสิ้น โดยปัจจุบันนี้นะครับ เธอเป็นคุณแม่ลูก6เนื่องจากยังไม่มีลูกกับสามีคนล่าสุด นอกจากนี้เธอยังบอกว่าในอนาคตอาจจะมีสามีเพิ่มอีก ถ้าหากไม่เป็นความต้องการของท่านเทพ เธอก็พร้อมที่จะทำตามคำบัญชา ฉันเป็นหมอชาวบ้าน ฉันใช้พลังของคนตายเพื่อรักษาคนอื่น การให้พลังนั้นยังคงอยู่ ฉันต้องแต่งงานให้ได้มาซึ่งพลังและอำนาจ และเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงบทลงโทษจากท่านเทพ เธอกล่าว เชื่อไหมครับว่าแม้เธอจะมีสามีเยอะขนาดนี้ แต่ทุกคนกลับรักใคร่ปลองดองกันเป็นอย่างดี เนื่องจากเธอรักและให้เกียรติสามีทุกคน ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี และสร้างบ้านให้คนละหลัง เป็นของขวัญแต่งงาน เธอใช้ชีวิตดุจดั่งราชินี เพราะได้รับการดูแลจากสามีทุกคนเป็นอย่างดี พวกเขาจะแบกเธอขึ้นแคร่หาม เวลาเดินทางไปไหนมาไหน แทบจะไม่ปล่อยให้เธอเดินเองเลยด้วยซ้ำ เธอบอกว่าเธอเป็นคนเดียวที่มีอำนาจในการตัดสินใจ ว่าจะเลือกสามีคนใดมาร่วมหลับนอนด้วย หากต้องการนอนกับใคร เธอจะเดินเข้าบ้านคนนั้นไปได้เลย โดยที่สามีคนอื่นก็ยอมรับในกฎข้อนี้ของเธอ เธอกล่าวทิ้งท้ายด้วยสีหน้าที่มั่นใจอีกนะครับว่า ไม่มีสามีคนใดกล้าบ่นและนอกใจเธอ เพราะเธอมีพลังพิเศษ ท่านเทพจะมาเตือนทันทีที่สามีคิดจะทำอะไรไม่ดี และสามีคนนั้นจะโดนเธอจัดการอย่างแน่นอน แต่จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีสามีคนไหนกล้าลองดี และรักเธอสุดหัวใจ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Black Heart Brotherhood หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ